เฒ่าเล่นเกมนะครับ ในช่วง นี้ก็จะเป็นช่วงสร้างเนื้อสร้างตัว โอ้ย เป็นจังใดเนาะ จะรอดหรือเปล่า ต้องมาวัดกันนะครับ ถือว่าที่ผ่านมาก็ปืนตัวนี้ก็โอเคนะครับ การยิงการอะไร แต่ว่ากระสุนก็ไม่ได้ใช้กระสุนที่ ราคาสูงเกินไปครับ เพราะว่าผมก็ใช้กระสุนที่พอจะหาได้ครับ เห็นของทีมแล้ว ดีนะครับที่ไม่ไปเจอ กับทีมเอง <laughs> น่ากลัวกว่าปืนเขา แต่ช่วงนี้ เวลาสุ่มหาทีมหรือเข้าแมตช์อะไรเงี้ยค่อนข้างจะช้า ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าผู้เล่นน้อยหรือเปล่าหรือว่า ยังไง ไม่แน่นอนนะครับ สวัสดีจ้า ครับก็ พอดีลูกสาวเลิกเรียนครับ เพราะว่ามื้อนี้ อันว่ามีออเดอร์เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ตอนนี้ซบเซาครับพี่น้องยอมรับ เงียบดีครับ ก็พอได้เวลาเลยครับ เฮ็ดจั่งใดได้ครับพี่น้อง เงียบเกิน
Understood.
เริ่มเรียกรวมพลครับเพื่อน นะครับใครได้ ขวดน้ำพริกก็นะครับเก็บรวบรวมไปขายไปแลกของนะครับ แต่ลุงก็คงจะไม่ครับเมื่อก่อนครับเก็บครับพี่น้อง อะไรที่เป็นทรัพย์สินเก็บไปเรื่อยๆครับ นี่มัน FC ก็บอกว่าโอ้ยลุงเขาเก็บช่องละพันนะลุงบอก ก็อยากจะได้ของที่มันมีค่าบ้างครับแต่ว่า ไม่นี่จริงๆก็ไม่แจ็คพอตเจอครับดูๆแล้วเกมก็ไม่ได้จะให้ง่ายๆนะครับ การที่จะให้ของที่ราคาสูงๆไป เราเป็นผู้เล่นใหม่ด้วยนะ เขาก็คาดหวังว่าจะได้การเติม สมบัติจากเรานะครับ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเพื่อนผมเงียบมาก ผมจะไปปูดฝั่งนู้นนะครับฝั่งไร่นะครับ เดี๋ยวเพื่อนอีกคนหนึ่งมา ตรงนี้กัน 2-3 คน
Enemy detected.
ครับเพื่อนก็ขนของไป เราก็ไปขนของกันไปนะครับ โอเค ได้ยามาหลอดครับพี่น้อง ไม่รู้เขาจะเหลืออะไรให้หรือเปล่าเพื่อนคงจะเก็บไป เรียบแล้วครับดูแล้ว โอเคนะครับได้เหรียญมา1เหรียญ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาไม่เอา
Enemy detected.
ก็ อยากจะตอบรับครับแต่ว่าไม่ได้ตอบไป เอาตรงๆครับคือ หาสมบัติครับ เผื่อจะได้ บอกนี้ไม่ขี้เหร่ครับ เพราะว่าผมเคยใช้ ก็โอเคนะครับสำหรับกระบอกนี้ เป็นปืนที่ยิงไม่ต้องกระชากบ่อย จนเกินไปนะครับ แล้วก็คุณภาพการยิงก็ค่อนข้างสูงครับ พูดง่ายๆก็แรงพอสมควรครับ หมวกสวยนะครับ หมวกสวยหมวกสวย ตัวนี้พอค้นได้ก็รีบค้นครับ ต้องวิ่งตามเพื่อนไป โอเคเห็นนี้ได้ครับ ไปฉายครับผม เขาไม่เอา แต่สำหรับเราก็มันมีค่าครับ ไปฉายแก้ว ยานะครับ ยาที่เรา ย้ายมานี่ก็ยังพอได้ครับ ผมยังไม่เช็คยอดหมวกเลยครับว่า หมวกอันไหนคุณภาพดีกว่านะครับ ผมว่าไม่ค่อยเก่งซะด้วย ก่อนที่เราจะไปเราจะคัด
Enemy detected. Understood.
วางไงหมู ตามไปเด้อ
Enemy detected.
เดี๋ยวนะครับ28หมวกเก่า28นะครับ หมวกใหม่นี้ก็25ครับ แน่นอนครับ
พ่ออย่ามานะคะ
จ้าลูก
มีเห็นน้ำตาล
เอาไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับเพื่อนเรียกไปแล้วก็ ยังเร็วครับพี่น้อง ระวังรถเด้อ
หนูไปทิ้งงานก่อนว่า
ถือว่าลด นะครับไม่ทำให้เสียเวลาด้วยนะครับ เพื่อนเป็นห่วงครับ ตามมาเร็วแม่สัน ไม่รู้ครับ ก็เสียอยู่ครับ แต่เพื่อนเข้าไปตะลุยใน โมเดลแล้วก็ พักครับขาไป คาดไปพี่น้องระวังงูขี้เข็บตะขาบเด้อ โอ้ย ได้ปืนมา ก็มาลุ้นนะ ไปครับ บอกได้เลยครับลุงนี่จะมีอีกข้อหนึ่งที่ ประมาทก็คือขาดการระมัดระวังครับ ขอ ต้องครบทีม เพิ่มทีมไม่ครบอะครับ คือทีมเขาไม่ครบเรานะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ครบทีมนะครับ ทีมมันได้ครบเราพี่น้อง ขำขำช่วยตลกหน่อย ระเบิดแตกนี่ คัดเอาพี่น้อง อันนี้ เอาข้างหน้ากับประจันบานกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปทิ้งเลยครับ ข้างล่างปะทะกันเลยครับ ปกติผมจะสะสมกระสุนนะ นี่ราคา เท่าไหร่เลย800-900เอง900ไม่เอา ไม่คุ้มค่า เริ่มต้อง ดูอีกทีครับว่า สินค้าไหนที่มันคุ้มค่ากว่าควรเอาไปไม่เอาไปนะครับ เพราะว่าบางทีบางครั้งก็ไม่สามารถทำได้หมดแล้วลุงก็ ตาไม่ค่อยดีครับ แสดงว่าเขาไม่วิ่งผ่านมาเลยไม่เอาเลยนะ ต้องมาพิจารณาดูนะครับว่า ความเหมาะอันนี้แพงกว่าครับ ปัจแจ2ตัวนะครับ ปัจแจก็900ครับ900กว่าก็ไม่ถูก มันมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ให้ตัดสินใจ กุญแจตัวนี้จะราคาดีกว่านะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด 2,000 กว่าแล้ว2ช่องช่องละ1,000นะครับ โหดยากนะครับ มันคือ เข็มฉีดยา เท่าไหร่ละ โอ้โห 4,000 เลยครับพี่น้อง ใช้ได้ด้วยครับพี่น้อง 4,000 เลยฮะ ก็ไม่รู้นะมันเป็นยังไง ก็จะออกเงียบๆไปหน่อยนะ สองช่องอะครับ มันยังมีอะไรที่ราคา ถ้ามันเลยยาข้างหน้ามีครับ เหลืออีกหน่อยเดียวครับ แต่เพื่อนเรา ถูกทางไปแล้วครับ
I hear movement! They're really close. Let's run for it.
โอเคนะครับ ไปคุยอะไรต่อแล้วครับ เพราะว่าเปลี่ยนกระสินกระซีนปั๊บ กระซีนโล่งครับผม เพื่อนถอนกำลังแล้วครับสองคน ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ เข็มยาฉีด 4,000 ไม่เคยเห็นยาแบบนี้หลอดนี้มาก่อนครับ โอเคครับผม รอไม่ได้ครับ โอ้โหตื่นเต้นพอสมควร แต่อัตราส่วนกับเวลาก็โอเคครับลงตัวครับไม่นิ่งจนเกินไป ได้สมบัติมาพอสมควรครับ อาจจะไม่เจอ สีทองกับเขามั่งก็ไม่เป็นไรครับ เก็บเล็กผสมน้อยครับพี่น้อง ครับขอบคุณมากครับสำหรับทริปนี้ก็สวัสดีครับ